เทคนิคการปราบมือที่สามคนเวลาเขาเริ่มแชทคุยกับคนใหม่นะครับหนึ่งเริ่มคุยกับคนใหม่เนี่ยแสดงว่าอะไรครับเริ่มที่จะหมดรักครับสองครับเริ่มไม่อินครับสามครับท้ายที่สุดมันจบที่การเลิกราครับเพราะเนี่ยการที่วันนี้ครับคุณจะทำให้แฟนของคุณกลับมารักคุณมากขึ้นหนึ่งครับให้ทำเหมือนครับไม่รู้ครับอย่าอวดว่ารู้นะครับเพราะอะไรครับการที่คนคนหนึ่งยังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆคุณอยู่เป็นเพราะเขายังแคร์ความรู้สึกคุณเป็นเพราะเขายังยังอยากมีคุณเอาไว้ในชีวิตอะนะครับถ้ามันไม่อยากเอาคุณไว้ในชีวิตมันก็รายงานไปนานแล้วนะครับมันขอเลิกขอจบไปนานแล้วแต่นี่เป็นเพราะเขายังอยากเอาคุณไว้ในชีวิตครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณบอกเนี่ยจ้าเอฉันรู้แล้วเนี่ยคุณแอบไปตรงนั้นแอบไปตรงนี้นะครับเลือกมาเลยดีกว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณยังอยากมีอยากมีชีวิตอยู่กับฉันเนี่ยคุณต้องไปเลิกกับมันฉันจะให้โอกาสคุณฉันจะนับหนึ่งถึงแสนพอเขารู้ว่าอ้าวคุณรู้แล้วนี่มันจะไม่เกรงใจครับหลังจากนี้เขาจะเปิดตัวกันมากขึ้นครับถ้าคุณแอคว่าฉันรู้แล้วครับสองครับให้โชว์ครับชีวิตรักแสนหวานครับกับแฟนลงในโซเชียลมีเดียเพราะอะไรครับเพราะคนเป็นคู่รักกันมันโพสต์ได้เป็นปกติ ถ่ายรูปคู่กันลงโซเชียลมีเดียนะครับมันจะว่าห้ามลงนะครับไม่ได้นะมันจะห้ามคุณไม่ได้ครับเพราะคนรักกันมันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้ามันห้ามคุณนี่สิมันจะกลัวว่าคุณรู้ครับมันกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะมีพิรุธครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้แล้วคราวนี้เขาไม่ให้คุณโพสต์ครับเวลาคุณโพสต์ลงไปเนี่ยมือที่สามดิ้นพล่านครับคุณจำไว้นะเขาไม่กลัวว่าคุณจะโพสต์ประจานเขาไม่กลัวว่า คุณจะจับได้เขาไม่กลัวว่าคุณจะเป็นผีบ้าผีบอนะครับแต่เขากลัวว่าคุณจะรักกันมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่มือที่สามกลัวที่สุด ข้อที่สามครับเมื่อคุณทำให้มือที่สามเริ่มมีพฤติกรรมที่ดิ้นพล่านครับคุณต้องทำให้แฟนเนี่ยครับสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นครับเช่นคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยไปเดินห้างมาแล้วคุณรู้ไหมอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาถามฉันว่าเนี่ยฉันมีแฟนแล้วหรือยังบ้าจริงเชียวนะครับ มันถามมาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วแฟนของคุณมันก็จะถามคุณว่าอ้าวแล้วคุณตอบว่าไงฉันก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรหรอกนี่ก็ เฉยๆยิ้มๆแล้วก็พยายามเดินหนี หรือครับนะมีเพื่อนที่ทำงานเนี่ยมาถามฉันว่าฉันมีแฟนแล้วหรือยังต่างๆพวกนี้หรือมีบางคนเนี่ยมาขอบัญชีโซเชียลมีเดียของฉันมาขอชื่อบัญชีโซเชียลมีเดียคุณต้องพูดให้ตนเองดูมีค่าและมีผู้อื่นหมายปองครับแต่ไม่ใช่ในลักษณะของการบอกว่าเราจะมีคนอื่นเราเพียงบอกว่าคนอื่นเนี่ยพยายามมาติดพันเราแต่เราไม่ได้เล่นด้วยสิ่งนี้จะทำให้คือหนึ่งทำให้เขามีปัญหากันเองก่อนแล้วสองทำให้เขาสนใจในตัวของคุณแต่ถ้าคุณเป็น ทำตึงๆประจานนะครับจ้าเอ๋ฉันรู้แล้วเนี่ยอันนี้มันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ครับเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับวิธีการทำให้คนเสพติดคุณครับไม่มีคุณอยู่ไม่ได้ครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจครับให้ยิ่งรักครับมันจะมีสิบข้อครับห้ามทำเมื่อแฟนมีมือที่สามครับคุณรู้ไหมครับมีบางเคสพลาดตรงนี้เวลารู้ว่าแฟนมีมือที่สามเนี่ยครับเขาจะทำอะไรครับ วีนถ้าคุณทำกับฉันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอกถ้างั้นไปเลิกกันเลยไปหย่ากันคือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันดิ่งลงเขาเริ่มไม่อินเขาเริ่มหมดรักเขาเริ่มเบื่อเขาเริ่มชินชาเขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ทำให้เขาตื่นเต้นแล้วคุณท้าให้เขาหย่าเขาก็หย่าครับพอเขาหย่าเนี่ยไอ้ใจของเราเนี่ยครับไม่ได้อยากจะเลิกจริงๆแต่ที่ขอหย่าเนี่ยเพียงเพราะอยากเอาชนะครับ กลายเป็นว่าพอแฟนหย่าแล้วคุณอยากได้คืนพอคราวนี้เวลาคุณอยากได้คืนแล้วคุณไปขอคืนดีเสียหมาทันทีครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ครับมันจะมีสิบข้อห้ามทำเมื่อรู้ว่าแฟนมีมือที่สามครับให้พิมพ์รหัสครับเหนือกว่าครับ แล้วคุณจะได้สิบวิธีในการชนะมือที่สามได้เร็วกว่า มันจะมีสิบข้อห้ามทำอีกครับถ้าอยากให้แฟนเลิกกับมือที่สามเร็วๆครับห้ามทำสิบข้อนี้แล้วเขาจะเลิกกันเร็วมากขึ้นครับให้พิมพ์รหัสคำว่าไม่แพ้ครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสิบเทคนิคนี้ไปให้คุณครับโดยทั้งหมดยี่สิบเทคนิคด้วยกันที่คุณจะได้รับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เถอะนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สามหนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่สองแสนสี่หมื่นบาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะสิบคนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ